สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถึงแม้จะเป็นวันเสาร์ยังคงเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้นำไปปรับใช้กันอยู่เหมือนเดิม สำหรับสีมงคลประจำวันเสาร์ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใช้สีชมพูนะคะ เอ่อ เสริมดวงในเรื่องของการงานใช้สีดำหรือสีน้ำตาลเสริมในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินวันนี้หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ เริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ในส่วนของการงานถือว่าวันนี้สบายๆ คนเกิดวันอาทิตย์ ทำเท่าที่อยากจะทำ จะเอื่อยๆไปนิดนึง แต่คุณก็รู้สึกว่า เออ คุณทำงานอย่างมีความสุข ไม่มีเรื่องที่จะต้องมารีบเร่ง คือทุกอย่างมันดูสบายๆ ดูแบบว่าไม่มีเรื่องเครียดเรื่องกดดันกับเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แล้วก็ เอ่อ คุณเองไม่ ไม่ค่อยได้เอา เอาความรู้สึกของคุณไปแบบว่า เออ ฉันจะต้องไปเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้ อันนี้ต้องเร่งไหมโน่นนี่นั่น คุณเฉยๆ <laughs> คือถามว่าดีไหม มันก็ดีตรงที่สบายใจ แต่ว่าต้องระวังว่าถ้ามีงานเร่งนะคะ คุณก็ต้องกระตุ้นตัวเองให้มากขึ้นนะ ก็ฝากไว้แค่นี้ โดยรวมทุกคนก็อยากที่จะทำงานให้มีความสุขเนาะ การเงินถือว่าดีค่ะ สะพัดดี มั่นคง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดู ดูโอเคดีมากนะ มันคือ คือไม่ได้มีปัญหานะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรืออะไรเหล่านี้ ต้องไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ ก็จะ เอ่อ เรื่องเงิน เงินก็จะเข้าเยอะหน่อยสำหรับคนค้าคนขายหรือทำกิจการเกี่ยวกับครอบครัวนะ ทำธุรกิจครอบครัววันนี้รายได้ก็จะเข้าค่อนข้างเยอะกว่าปกติเงินสะพัดว่างั้นเถอะ ในส่วนของความรักคนโสดน่าจะ คือบางท่านก็มีโอกาสที่จะมีคนมาคุยอะเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่คืบหน้านะคะ ถึงแม้ว่าคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ย อุ๊ย สเปคคุณเลย สเปค <laughs> แต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่ชัด เอ่อ ยังมีการสงวนท่าทีนะ ยังดูนิ่งๆเฉยๆอยู่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆ คนโสดวันอาทิตย์หลายๆท่านก็ทำงานเยอะ <laughs> โดยที่อาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ ก็เลยคิดว่า เออ มีหรือไม่มีคนคุยมันก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนมีแฟนทำงานเยอะไปแล้วความสัมพันธ์มันนิ่งมันน่าเบื่อจนเกินไปนะคะ บางทีจริงอยู่แหละว่างานเรามั่นคงแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะ ความสัมพันธ์ถามว่ามั่นคงไหมก็มั่นคงนะ แต่ว่า มันอาจจะอ่อนในเรื่องของ เอ่อ ความโรแมนติก ความตื่นเต้น มันดูเฉยเกินไป เพราะฉะนั้นลองปรับดูนะ ลองปรับแล้วก็อาจจะพยายาม เอ่อ หลีกเลี่ยงการที่พยายามควบคุมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ต้องคุยกันดีๆ แล้วก็ถ้าอยากจะปรับอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรพวกเนี้ยก็ทำได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้แฟนมาแบบว่า เออ เมื่อไหร่เขาจะเซอร์ไพรส์เราไม่ต้องหรอก เขาไม่รู้หรอกนะ คุณก็จัดการเลยนะคะ ถือว่ายังโอเคอยู่ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งแปด ค่ะ ในเรื่องของการงานถือว่าวันนี้อาจจะไม่สบายใจ เอ่อ ความรู้สึกมันไม่โล่งนะ คือคุณอาจจะรู้สึกแบบ เออ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ หงอยๆ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกแบบ บรรยากาศการทำงานมันไม่โอเคนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันควรจะดีกว่านี้ไหม มันไม่สดชื่น มันไม่รื่นเริงเอาซะเลย มันดูเหมือนกับว่า คือบางท่านอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานซะด้วยซ้ำนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เพื่อนร่วมงานเขามีท่าทีที่แปลกๆไปกับเราไหม คือจริงๆคุณคิดมากนะ คือทุกคนเขาก็เป็นเหมือนเดิมเขานั่นแหละนะ แต่ว่าคุณคิดมากนะ เห็นเขาพูดซุบซิบหน่อยแล้วก็ เขาไม่ชอบเราไหมอ่ะ เขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่า โน่นนี่นั่น คิดมากเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ ทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุด ได้แค่ไหนแค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลด้วยว่า เอ๊ะ งานจะสำเร็จไหม อนาคต อันนี้มันดีที่สุดหรือยัง ไม่ต้องไปคิดนะคะ ก็ ก็แค่ประคับประคองนะ ทำงานให้มีความสุขบ้างแค่นั้นเอง การเงินยังมีปัญหาอยู่นะ ก็ต้องพยายามที่จะ เอ่อ วิ่งเต้นนะคะ เดินเรื่องหรือติดตามเรื่องเงินเงินทองทองของเราต่อไปนะ มีปัญหาต้องจัดการเหมือนกัน ไม่ได้ราบรื่นมาก ความรักคนโสดก็ทำแต่งงานน่ะ <laughs> คืออาจจะมีคนมาคุยแต่ว่าก็ยังเป็นแค่เพื่อน คนที่จะมาคุยกับคุณได้ก็เป็นทางสายงานนะคะ สายงานเดียวกันเพราะคุณทำงานเยอะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับงาน ดังนั้นก็เป็นเพื่อนกันน่ะ แล้ว แล้วคุณก็สนใจการงานวันนี้ ไม่สนใจความรักเลย คนมีแฟน คนมีแฟนก็ทำงานเยอะนะ แต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็ยังจัด เอ่อ เวลานะคะ เพื่อที่จะดูแล ดู เอ่อ ดูแลแฟนอยู่ <laughs> พูดรัว ดูแลแฟนอยู่นะคะ ก็ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดี แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออารมณ์ อารมณ์ร้อนของความเป็นแบบว่ามันได้ไพ่ธาตุไฟนะคะ ได้ไพ่ราชินีไม้ อารมณ์ร้อนด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าเราเองเราทำดีที่สุด เรา เราถูกต้องแล้วที่สุดทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนทำอะไรอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีเหวี่ยงมีวีนบ้าง ก็อย่าให้มันมากจนเกินไป จริงๆถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ในเรื่องของการงานวันนี้ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณเองหยิบจับอะไรก็ดู โอ้ ดูโอเค ดูจะประสบความสำเร็จ คือไม่ว่าทำอะไรดีมาก คาดหวังอะไรมีโอกาสที่คุณจะได้สมปรารถนานะ คือ คือมันเป็นวันที่ทุกอย่างมัน มันดีไปหมด <laughs> คนค้าขายนักธุรกิจก็จะดีมากกว่าปกตินะคะ ไปพูดไปคุยหรือไป เอ่อ ติดต่อประสานงานทำเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ประคับประคองได้ สามารถจัดการได้ เพียงแต่ก็อยากจะแนะนำว่าเออเอ่อต้องวางแผนการเงินให้ให้รอบคอบแล้วก็รัดรัดกุมหน่อยนะรายรับรายจ่ายอะไรให้มันสมดุลกันอย่าให้มันติดลบนะเพราะว่าแต่ถามว่าเออถ้าติดลบคุณจัดการได้ไหมคุณจัดการได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะให้ติดเนาะ <laughs> วางแผนยังไงก็ใช้ตามนั้นนะคะถือว่าโอเคอยู่สมเหตุสมผลนะคะเงินเป็นเงินมาจากการทำงานในเรื่องของความรักเนี่ยดีมากคนโสดนะมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจมีโอกาสที่มีการเริ่มต้นพูดคุยคือถ้าสมมุติว่าเอ่อคุณวันวันนี้นะออกจากบ้านไกลที่แบบว่านานแล้วนะเอ่อไม่มีแบบ <laughs> ไม่มีใครเขามาชอบไม่มีใครเขามาคุยเลยคุณรู้สึกว่าคุณว่างเปล่ามากนะวันนี้นะคะเสาร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมอย่าอยู่กับบ้านเออแต่จริงๆอ่ะช่วงนี้รัฐบาลเขาก็บอกว่าให้ให้อยู่กับที่เนาะแต่ว่าเออบางทีเราก็ออกไปให้คนอื่นได้เจอเราบ้างนะคะก็ระมัดระวังนะดูแลตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจนะมีโอกาสที่เจอคนถูกใจหรือบางทีในเราในโซเชียลเราก็ได้นะคะโพสต์รูปสวยๆโพสต์รูปมีชีวิตชีวาให้คนอื่นได้พบได้เจอแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆได้นะคะเจอคนถูกใจด้วยนะโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนด้วย นะคะส่วนคนที่มีแฟนก็ยิ่งดีไปใหญ่นะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะพูดคุยกันดีกันหนุงกันหนิงนะมีความสุขสดชื่นมากอาจจะได้คุยกันในเรื่องของอนาคตนะคะการแต่งงานการ มีครอบครัวการวางแผนการมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวันที่ดีชื่นมื่นค่ะ คนเกิดวันพุธ ใน เลขนำโชคของคุณนะคะ <coughs> หกเก้า หกเก้า เอ่อคนเกิดวันพุธในเรื่องของการงานนะถือว่าวันนี้ดีนะโดดเด่นทำอะไรก็โดดเด่นทำอะไรก็สำเร็จเอ่อหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถของคุณอาจจะได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆงานที่สำคัญงานที่จะทำให้คุณนะก้าวหน้าต่อไปอีกต้องบอกว่าวันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะในเรื่องของการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆมันอาจจะมีอืดๆเอื่อยๆบ้างนะเงินอาจจะเข้าช้ามาช้าแต่ก็มีปัญหาการเงินที่มันคาราคาซังอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะพรุ่งนี้มะรืนก็ดีขึ้นแล้วนะคะไม่ต้องไปคิดมากประคับประคองไป ความรักยังโสดนะคะสำหรับคนโสดแต่โสดแบบสบายใจนะ คุณรู้สึกว่าเออชีวิตคุณมีงานคุณมีเงินนะคุณมีเพื่อนคุณมีครอบครัวหรือบางทีไม่มีใครคุณก็อยู่ได้เหงาเล็กน้อยแต่ฉันก็ช้อปปิ้งมีความสุขสบายใจตามอัตภาพนะส่วนคนมีแฟนก็สบายใจเช่นเดียวกัน คือคุณกับแฟนคุณนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างไปเที่ยวนะคะ คือทำอะไรตามใจตัวเองโดยที่ไม่ได้ยึดติดกันมากเท่าไหร่ ก็ถือแต่ถือว่า เอ่อ ยังเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่ ความสัมพันธ์ก็ยัง ยังดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันก็จะห่างนิดนึง ก็ให้คนเกิดวันพุธพิจารณาดูก็แล้วกันว่าห่างมานานหรือยัง <laughs> หรือ หรือบางทีเรารู้แหละ เราว่าเราก็รักกันดีอยู่ เพียงแต่ว่าบางทีเราก็ต้องการอิสระในการใช้ชีวิตเขาเองก็เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าก็ต้องมีความพอดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ สองเก้าสองเก้า นะคะ เรื่องของการงานวันนี้ต้องเน้นที่ความละเอียดรอบคอบนะ เอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงานนะ โดยคุณเองอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ปัญหาจุกจิกนะคะทำงานติดต่อประสานงานกับคนนู้นคนนี้อาจจะมีติดติดกันบ้างนะคะ ระบบสื่อสารขัดข้องมีปัญหาก็แก้ไขกันไปตามสถานการณ์หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป มันเป็นปัญหาจุกจิกในวันนี้ ซึ่งบางทีถ้าถือว่ามันทำให้เราไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็มีบ้างนะ <laughs> ก็เหมือนกับไม่ราบรื่นมาก แต่ถ้าเราละเอียดรอบคอบแล้วก็ มีทางหนีทีไล่เอาไว้ก่อน ก็น่าจะประคับประคองไปได้ การเงินเนี่ยคิดมาก คุณเกิดวันพฤหัสบดี คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณกลัวว่า เอ่อ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิด เรื่องของ เอ่อ เศรษฐกิจทุกวันนี้นะ คุณอาจจะกังวลใจว่า เอ๊ะ ปีหน้ามันจะเป็นยังไง ไม่ใช่กังวลใจวันนี้นะ ปีหน้า เออ ปีหน้าเงินเราจะเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น อันนั้นจะทำยังไง คิดกังวลหนักเลยวันนี้ เพราะฉะนั้นมันเสียสุขภาพจิต ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องคิดไม่ต้องวางแผนนะ เราวางแผนได้แต่ไว้เป็นวันอื่นดีไหม เพราะวันนี้คุณอ่อนไหว วันนี้อ่อนแอ วันนี้มีแนวโน้มที่คุณจะฟุ้งซ่านมาก เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา คือคุณคิดอะไรไม่ออกหรอก ต่อให้คุณวางแผน คุณคิดอะไรก็ตามแต่คิดไม่ออก เพราะว่ามัน มันวนเวียนไปหมด แล้วมันก็จะมีแต่แง่ลบขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะ ตั้งสติดีๆ ดูแลวันนี้ก็พอแล้วนะ ในเรื่องของความรักค่อนข้างนิ่งคนโสดก็ยังวุ่นวายกับการทำมาหากินหาเงินนะคะ คือปัญหาเรื่อง เรื่องเงิน ปัญหาเรื่องความมั่นคงของชีวิตคุณสำคัญกว่าความรักในวันนี้ ดังนั้นไม่สนใจเนาะ คนมีแฟนก็ยังนิ่ง คือก็ต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยความสัมพันธ์วันนี้ไม่ตื่นเต้น ไม่หวือหวา ไม่มีชีวิตชีวา เฉยๆคุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ คุณต้องพิจารณาดีว่าเป็นแบบนี้หลายวันหรือยัง ถ้าสมมติมันเป็นหลายวันแล้ว เป็นมานานแล้วมันต้องปรับนะคะ คุยกันน้อยก็ต้องคุยให้มากขึ้น คุยแต่เรื่องเดิมก็ต้องคุยเรื่องอื่นบ้างนะคะ ไม่ได้นัดไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ต้องเจอบ้างนะ มันต้องมีการปรับนะคะ วันนี้มันนิ่งไปแล้ว คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์นะคะหนึ่งเอ่อขออภัยค่ะหนึ่งหกหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่งหกหนึ่งห้าแล้วก็แปดนะคะในเรื่องของการงานวันนี้นะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคุณอาจจะต้องไปจัดการปัญหานู่นนี่นั่นเยอะหน่อยนะคะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ต้องจัดการไม่ราบรื่นเท่าไหร่ คือหวังอะไรมันไม่เป็นอย่างที่หวังอ่ะก็ต้องวางแผนสำรองไว้ถ้าสมมติว่าวันนี้นะคุณมาดูคลิปล่วงหน้าคุณคิดว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันเสาร์ฉันจะทำโน่นทำนี่ฉันจะเอางานนี่มาเคลียร์โน่นนี่นั่นอ่ะ มันจะมีปัญหามีเรื่องมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้เพราะฉะนั้นวางแผนสำรองเอาไว้นะคะเราจะได้ไม่ต้องเครียดในเรื่องการเงินนะคะมีแต่เรื่องอยากจ่ายมีแต่เรื่องอยากจะใช้เงิน แต่คุณก็หาเก่งนะคุณหาเก่งแต่ว่ามัน วันนี้มันจะมีความอยาก มีความอยากบางท่านก็อยากในเรื่องของเอ่อเอ่ออบายมุขเนาะการกินการดื่มการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็อยากในเรื่องของการช็อปของที่มันฟุ่มเฟือยนะของที่ไม่จำเป็นมันจะรายจ่ายมันจะออกไปทางนั้นก็พิจารณาดีๆก็แล้วกันนะคะอย่าให้เราเดือดร้อนนะวางแผนดีๆ ในเรื่องของความรักคนโสดยังนิ่งๆนะยังโฟกัสเรื่องอื่นยังไม่มีความคืบหน้าต่อให้ใครที่มาคุยกับคุณคุณก็จะไม่ไว้ใจคุณก็จะว่าเออเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าดูไปเรื่อยๆดีกว่าดูไปนานๆนานๆไม่คืบหน้านะคะ คนมีแฟนความสัมพันธ์ก็นิ่งๆเงียบๆเหมือนเดิมแต่มันมีความมั่นคงอยู่นะคะดังนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเหมือนมันไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ ก็ต้องพยายามที่จะปรับหน่อยนะคะ ให้มันหวือหวาให้มีชีวิตชีวามากขึ้นประคับประคองความสัมพันธ์ใครที่ทำงานเยอะสนใจเรื่องการทำงานการหาเงินก็เอาใจใส่แบ่งเวลามาเอาใจใส่แฟนบ้างนะคะ ดูวันเสาร์ค่ะคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณ เก้าสามแปด เก้าสามแปด นะคะในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานสบายๆนะเอ่อไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ดังนั้นวันนี้มีสมาธิหน่อยนะเพราะว่าคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณใช้อารมณ์อารมณ์อะไรอารมณ์สนุกอารมณ์ชิลๆอารมณ์สบายๆฉันอยากทำฉันก็ทำฉันไม่อยากทำฉันก็นั่งเฉยหาอย่างอื่นทำอ่ะคิดวางแผนเที่ยงนี้กินอะไรนะเอ่อตอนเย็นกินอะไรจะไปปาร์ตี้ที่ไหนจะฉลองอะไรอู้ไม่รู้นะคุณคุณคิดแต่เรื่องที่มันสนุกเรื่องที่แต่คุณชอบนะแต่ว่าก็มาถือว่าไม่เสียหายนะรับรองว่าถ้าใครคิดว่าเออเรื่องหัวหน้าเขาจะว่าเราไหมเขาไม่ว่าหรอกเขาเข้าข้างคุณนะคะเผลอๆชวนหัวหน้าเที่ยวด้วยนะ สบายๆค่ะวันนี้ในเรื่องของการเงินนะการเงินถือว่าเอ่อก็ยังประคับประคองได้อยู่นะยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอาจจะอนาคตอาจจะยังไม่แน่นอนเนาะเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นก็ ดูดีๆก็แล้วกันนะคะรายรับรายจ่ายอะไรก็วางแผนให้รัดกุม บางท่านก็วางแผนในการที่จะหาเงินเพิ่มอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มาหรอก <laughs> หลายหลายหลายท่านก็จะแบบว่ารอเงิน แต่ว่าเงินก็อาจจะมีติดติดขัดขัดยังมาไม่ถึงนะคะ ก็ช้าหน่อย ในเรื่องของความรักคนโสด ไม่ไม่เหมาะเลยวันนี้นะ คนโสดวันเสาร์อยากคุยกับใครก็ไม่ได้คุยนะ มีปิดเอ่อมีเหมือนกับว่ามีปัญหาในการที่ที่สมมุติว่ามีคนจะคุยกับเรา เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากคุย เราติดโน่นติดนี่ อยากคุยกับใครเขาอาจจะติดโน่นติดนี่อีก อ้าว ไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่เป็นอย่างที่คิดสักอย่างนะ บางท่านปัญหาเก่าๆวนเวียนมาให้เรารู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำนะคะ ปัญหาเก่าแฟนเก่าคนเก่าประมาณเนี้ยทำให้เราอึดอัดรำคาญใจแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความสุข ส่วนคนมีแฟน คนมีแฟนก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มีเรื่องต้องอดทน นะ คุณก็ไม่ได้มีแต่ความสุขทุกวันนะ บางวันมีความสุข บางวันก็ทุกข์ใจบ้าง หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด บางทีอาจจะปัญหาจากคนรอบข้างนะ คนรอบข้าง คนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะ ทำให้มันมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเรา ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ฉันก็ต้องอดทนนะ เพราะว่าคุณยังไปไหนไม่ได้นะ คุณก็ยังรักแฟนคุณ <laughs> เพียงแต่ว่าวันนี้ไม่มีความสุขเท่าไหร่ ก็ต้องประคับประคองอดทนไปก่อนนะคะ หวังว่าวันต่อต่อไปจะดีขึ้น นะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ เสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกท่าน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักษาตัว รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคะ ปกป้องตัวเองจากโควิดนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ